สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับบิ๊กคนบ้านนาพาเพลินเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อจ้า และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ เด้อจ้า
นี่ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ และแฟนๆ FC เด้อจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาใส่ด่างอีกแล้ว วนลูปไปจั่งซี้ล่ะจ้า ทำมาหากิน ใส่ดอกใส่ด่างไปเด้อพี่น้องเอ๋ย เฮ้ย วังเสาร์นี่ก็ได้พอกินพออยากพอขายอยู่เนาะจ้า วังเสาร์ ให้มันหมานคือจั่งมื้อเช้าอีกเนาะพี่น้องเอ๋ย นี่ก็บรรยากาศยามแลงเด้อจ้าพี่น้อง มันหมานในการใส่ด่างนะจ้า นี่ก็กำลังสิใส่เนาะจ้าพี่น้อง นี่เด้อ มาใส่ด่างนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวขออนุญาตวางหม่องอันนี้ วางกล้องก่อนเด้อจ้าพี่น้องนี่ หม่องวาง พี่น้องเห็นกันบ่จ้า ฮัลโหล มาเด้อจ้า ใส่ด่างนำกันเด้อ ใส่ซอยกันเด้อ สิได้แล้วไวๆ มาใส่ซอยกัน สิได้แล้วไวๆ โอ้ มื่นๆ พี่น้อง นี่ก็บรรยากาศดีขนาดจ้า มื้อนี้ฮ้อนหมดมื้อเลยจ้า ดีมันบ่หนาว อากาศหนาวหลาย โอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ออก เอ็นยึดหมด อากาศมันเย็น มื้อนี้ก็อากาศอุ่นๆ เด้อจ้า ยามแลงนี่ เด้อพี่น้อง ใส่ดอกใส่ด่างนำกันเด้ จะได้แล้วไวๆ โอ้ย ผู้ใดว่างอยู่มาซอยกันเด้อพี่น้อง จะได้แล้วไวๆ จ้ะ ซอยกันใส่เด้อพี่น้อง จะได้แล้วไวๆ จะได้พอกลับเมือ แล้วไวก็ได้กลับเมือไว ฮึบฮึบ ขอให้ได้กุ้งหลายๆ เด้อจ้า เป็นโลพุ้นแหละ ขอให้มันหมาน เฮ้ย น่ะ เฮ้ย หมด หมดคันไฟ หว่างเช้าก็ขอโทษเด้อพี่น้อง หว่างเช้าบ่ได้ถ่าย ย้อนว่าแบตโทรศัพท์มันเสื่อมเด้อจ้า เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ บ่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายนำเด้อจ้า โทรศัพท์ก็ถ่ายได้แต่กล้องหลังเด้อจ้า กล้องหน้าถ่ายบ่ได้ โอ้ย พี่น้อง หาลุง ใส่อยู่พู้นมันตื้น <laughs> มันตื้นก็เลยมาหาใส่แถวนี้ หว่างมื้อวานอยู่ไอ้เพียงเอว มื้อนี้ต่ำลงมากว่าขาโตด เอ้า สูคือจั่งลดคักลดแน่แท้ แม่นจ้ะ บิ๊กก็เลยมาหาใส่ในนี่แล้วนี่ ใส่ในงานหน้ากับแม่นเขาบัดนี้ เขามันก็แยะโพด ย่านขี้ขะเยอะมันเขาด่าง โอ้ย มันแม่นจั่งซั้นแล้ว มันหมาน ตอนนี้ไปใส่ทางใดนี่ ลุง
ใส่อยู่กำคลองในนี่แหละ
ป้า ใส่ไอ้หน้าป้าสมบัตินั่นนะ
เออ
อ๋อ จ้ะ
คนละฝั่งคลอง
คนละฝั่งคลอง เอา ไอ้หม่องผีปราสาทมันยังไปได้อยู่บ่ลุง
นี่นะ
แม่น
มันออกมาได้อยู่
บ่ นึกว่าแต่มันตื้นนะ โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไผผ่านไปผ่านมา เฮาก็ไถ่ถามกันจั่งซี้ล่ะจ้ะ บัดตอนนี้ก็ได้เวลาสิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีแบตหมดแล้วจ้าเนาะ ขอโทษหลายๆ จ้า ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนและแฟนๆ FC เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปของบิ๊กคนบ้านนาพาเพลินเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสุขสำบาย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อจ้า อันนี้บิ๊กคนบ้านนาพาเพลินก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ้าเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้า